สวัสดีครับผมวันนี้นะครับปามาแอ่วที่ โครงการหลวงดอยสะโง้นะครับอำเภอ เชียงแสนนะครับจังหวัดเชียงรายนะครับ อันนี้มาเดือนพฤศจิกายนนะครับช่วงประมาณ 11 โมงถึงเที่ยงนะครับอันนี้ก็ มาแอ่วพอนะครับ เพิ่นว่าเป็นดอกเก๊กฮวยนะครับ ดอกเก๊กฮวยนะครับ นะที่โครงการเพิ่นได้ ปลูกไว้นะครับ เดี๋ยวก็ ซูมให้พอนะครับ เนาะ อันนี้เป็นดอกเก๊กฮวยนะครับ แม่นก็ น่าจะแม่น แม่นเนาะนี่ดอกเก๊กฮวยนะครับ ซูมใกล้ๆ นะครับโอ้โหสวยงามนะครับสีเหลือง นี่ ทุ่งดอกเก๊กฮวยนะครับ อันนี้มาตอนประมาณ 11 โมงนะครับใกล้เที่ยงนะครับมาเส้น แม่สายเชียงแสนนะครับ เดี๋ยว ปาเดินชมนะครับ มี นักท่องเที่ยวนะครับมาแอว ถ่ายรูปอยู่นะครับ โครงการหลวงดอยสะโง้เชียงแสนนะครับ นี่โอ้ตรงบนพวกก็มีนะครับ ขออนุญาตเป็นอย่างขึ้นไปนะครับเนาะ โอ้โหตรงนี้สวยเลยครับ โอ้ตรงนี้สวยขนาดเลย นี่ โอ้โหนี่สวยแต่นี่ ดอกเก็บหอยครับซูมเข้าใกล้ๆ ลมพัดเย็นสบาย เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ อันนี้เป็นกระท่อม กระท่อม โอ้อันนั้นเปิ้นเก็บดอกเก๊กฮวยก้าเนาะ เดี๋ยวเดินไปดูกันนะครับ เดินไปดูเปิ้นเก็บ ลงนี้ได้ก่อน <coughs> สวัสดีครับผม <laughs> สวัสดีมาแอลครับผม <laughs> อันนี้กำลัง เก็บดอกมันอยู่ครับ อ๋อ ขออนุญาตถ่ายนะครับ <laughs> อันนี้เป็นโครงการหลวงมันก็ครับ
ขายคุกกันหลวง
อ๋อ อ๋อ อันนี้นี่แม่เป็นกำลังเก็บดอกนี่ อ๋อ นี่เนาะผมเก็บใส่ใน ถังนี่ ถ้าเปิ้น เก็บไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเปิ้นเอาไปยะใดต่อครับ
นี่เหรอ
ครับ
ผู้อื่นขายเนี่ยกะ
อ๋อ
ผู้อื่นขายมันได้หรอ
ครับ
ขายกุกวาหลู
ครับ
ขายโอแห่ นี่ก็สุม ที่ไหนมาหู้หรอ
ครับ <laughs> เปิ้นเอาไป เยะน้ำกะครับ เอาไปอบแห้งนะ
เออโอแห่เนี่ยกะโอแห่นี่ บงปูเนี่ยกะ
อ๋อ
แต่โอแห่นี่โอ นี่เหรอ อุ้ย
ครับ
แค่ โบงโบนี่กะ
อ๋อ
มันนี่โอเนี่ยกะ
อบแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาไป นี่นะครับเนาะ
อืม
อันเนี้ยที่เขา กินน้ำมันนะครับเนาะ
อืมโอแห่นี่ เออ โชนำดีเนาะ
อ๋อ น้ำเก๊กฮวยนะครับเนาะ
อืม
อันนี้มันมีจื่อของคนเมืองครับ
คุมมือนี่เจ้าหัวนี่กะ
นะครับ
อืม
ดอกมันงามนะครับเนาะ
เออ
ดอกมันงาม
ปีนี้ โบก็ คนละลำนี้
นะครับ
ตายหน้านี่กะ
อ๋อ แล้วก็แม่เขาต้องเก็บ ทุกวันนะครับเนาะช่วงนี้เนาะ
เออใจ นี่เหลือนี่แกนี่ ถอรอนี่กะ
ครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย อันนี้มันหน้าลง
มันจะออกหน้าเนี่ยครับแม่
จะเออจะเอาหน้านี่ มือเลยนี่จะเอาหน้านี่กะ
ครับ <coughs> นี่แม่เป็นเก็บ ดูเป็นเด็ด
อืม
<laughs>
อืม เจ๊ยังเจ๊ยัง
ครับ มีคนมาแอลกับแม่
มันละเอว เอว เอวกว่านี่เหรอ
ครับ <laughs>
เอวแต่เอวอยู่
ครับ นี่ โอ้ อันนั้นบ้านไผ่อยู่บนป่ะนะ
อืม
โอ้ นะครับถ้ามีโอกาสก็มาแอวกันนะครับที่ โครงการหลวงดอยสะโง้
เจอกูก็หลัวละตรงนู้น
ครับ มันมีหลายจุดเลยนะครับดอกเก๊กฮวยมันจะปลูกแหวดดอยเนาะแม่เนาะ
โอ้ปลาโอ้ปากกา อันนี้ก็ปูมูเลย
อ๋อ
ก็เดี๋ยว เนี่ย เลอหน้า ปู ขโมยไม้
อืม
ขโมยไม้นี่ จะผู ขโมยไม้นี่
ครับ
รักเดือ
ครับ
เดือปู กละมานี่ ขโมยไม้นี่ชาเนี่ยเนี่ยเนี่ย โหเนี่ย
ครับ
ชาหมดเลย
อุ้ยมันหอมเฮ้ยนี่
เออ
นี่ ผมลองดมมา
อืม
เนี่ยมีกลิ่นเลย
ดูฮะ อืม อ๋อ
นี่ผมเก็บไป
อืม
โอเคครับ จะได้กับแม่แอลกันเด้อเนาะแอลกันได้
เจ้า เอวสบายสบาย
แอลสบายสบายแม่ผมบอกว่า แอลสบายสบาย โอเคครับผมขอบคุณครับที่รับชมคลิปนี้นะครับ